เซ่บสะดุ้ง เปิดผลงานใหม่แอฟทักษอร บทท้าทายมาก เล่นแรงครั้งแรกในชีวิต เป็นอีกหนึ่งนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญที่ล่าสุดนั้นแอฟได้มีผลงานออกมาใหม่ให้ได้รับชมกันในบทบาทสุดแซ่บอย่างอมร เพ็ชรรัตน์ เป็นอดีตนางงามประจำจังหวัดและเป็นภรรยาของคหบดีผู้มั่งคั่งที่สุด แต่เมื่อเธอคลอดลูกชายคนโตเพียงไม่ถึงปี เธอก็ทิ้งลูกชายตามชู้ไปมีชีวิตใหม่ซึ่งสร้างความปวดร้าวให้กับนายสุริยาผู้เป็นสามีและภูผาลูกชายคนโตของเธออย่างรุนแรง โดยผลงานนี้ยังไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร บอกเพียงแค่บทบาทตัวละครเท่านั้น งานนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับของแอฟทักษอรกันเป็นจำนวนมาก เพราะยังไม่เคยเห็นแอฟเล่นบทแบบนี้มาก่อน และจะต้องเป็นเรื่องท้าทายความสามารถอย่างมากอีกเรื่องหนึ่งเลยล่ะค่ะ โดยมีคอมเมนต์บางส่วนกล่าวไว้ว่า บทน่าติดตามมากค่ะ ฉีกทุกบทบาทของพี่แอฟเลยจริงๆ น่าดูมากค่ะ บทที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากดูค่ะ อู้ท้าทายแม่แอฟมาก อยากดูมากๆ ก็ไก่ล้านตัว แค่ฟังบทก็รอชมไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ รอติดตามนะคะ พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ เรื่องนี้ พลิกบทบาทมากเลยแม่ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ